สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาหายาให้ครูติ๋วกินแล้ว มันไส้ได้มันไส้ได้อยู่บ้านเนี่ย มันไส้ได้อยากกินยาเนี่ย
ระวังระวัง
เห็นอยู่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 
ไปขยับออกก่อน
เดี๋ยว อืม
อุปกรณ์ลับ
อืม ดูก่อนหลับมา อยู่นี่มา อยู่ใส่ระยะติว อยู่ในกระเป๋าไงเนี่ยบัก
อืม
นี่
อืม
กี่เม็ด หืม คล้ายๆยาแก้แพ้เนาะ เมื่อกี้กับไปอ้วกมาอีกแล้วสองสามรอบ นั่งกินแล้วนะ
อืม โอ้ย เป็นเลย
ไหวปะ อ่ะกิน นะ มื้อนี้สามรอบแล้วมั้งเนี่ยเบียร์มานี่อ้วกนี่ ลูกว่าอยากให้อยู่นำบ่หรือไง หืม
เอ้ย
ไหวบ่นี่
สงสัยกินนมก็ไม่เป็น
กินนมอิหยังนมตาหมี
ไม่กินแล้ว
หืม นมตาหมี บ่ได้หักไปเลย แต่ก่อนบ่เป็น
เป็นอยู่แท้ ไม่เยอะขนาด
มันนักปานนี้บ่ คือ เขาก็บ่กินได้กินยา เจ้านะ
อุ้มปากให้กรอบกรอบ
อืม แม่กินหยังเป็นพิเศษบ่ล่ะ
เอ้ย
อ้วกหนักมากครับสอง สองสามรอบแล้วนี่ไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็มันไม่ได้ถ่าย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูแบบจนหมดนะครับเพราะว่ากลัวแบบ ทุกคนเห็นแบบจะรู้สึกทรมานนะครับเบียร์ดูไปก็ทรมานด้วยเด้ นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณติ๋วเด้อทุกคนนะครับ การที่จะมีลูกคนหนึ่งมันก็แบบ โอ้ถือว่ายากเนาะ นะครับท่าน หรือว่าเด็กๆท่านใดที่ดูอยู่นะครับก็ จงรักพ่อรักแม่นะครับผมให้มากๆนะครับ ต้องแพ้ท้อง สามสี่ เดือนได้ลางคนเนาะนะครับลางเทื่อข้าวก็บ่ได้กินเด้ นะครับข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน ต้องมาอ้วกอีกนะครับ ก็ นะทรมานนะครับทรมาน ต้องอุ้มท้องเก้าเดือนเนาะ นะครับลูกๆก็ดูอยู่ก็ จงรักพ่อรักแม่ รักแม่ให้มากๆนะครับ เนาะ เหมือนจะตัวเล็ก นั่งดู ในอนาคตภาคหน้านะครับ ก็พยายามทำคลิป ให้ลูกได้เก็บไว้ให้ลูกได้อยู่เยอะๆนะครับ ประมาณ สี่ห้าปีก็ฮู้เรื่องแล้วครับ มาเปิดดูคลิปเก่าๆย้อนหลังนะครับให้ลูกได้ดูนี่เด้อพ่อ พ่อก็จะหาตังค์สร้างบ้านให้ลูกแม่ก็กำลังอุ้มท้องอยู่พอดี แต่ไปแม่ไปดูไปดูหมอดูพระมาแล้วเขาบอกว่า ดีลูกมาให้โชคนะครับ เราได้ทั้งบ้านได้ทั้งลูกนะก็คือโชคโชคดีมากนะครับ บางคนก็ว่าเป็นมาร เป็นมารเป็นอย่างไรเด้ แต่ว่าสำหรับเบียร์นะครับ ไม่ใช่ครับลูกคือ คือแบบมันคือสิ่งพิเศษนะที่เราได้นะครับ ทั้งบ้านทั้งลูกนะครับสุดยอดเลย <laughs> เราก็จะสู้ไปด้วยกัน กินยังบ่หลัง กินยังบ่ได้เลย วันนี้ดูก็เป็นกำลังใจให้ครูติ๋วหน่อยเด้อทุกคนนะครับ <laughs> อ้วกสี่หารอบ น่าสิเบิดแล้วมั้งเนี่ย ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่มอบให้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยเด้อทุกคนเด้อนะครับก็ สู้ครับ